ในการสร้างเกมด้วย Unreal Engine มีระบบที่ช่วยให้นักออกแบบสามารถเขียนสคริปต์เกมได้โดยไม่ต้องเขียนโค้ดโปรแกรมนั่นคือระบบ Blueprint ระบบ Blueprint ทำงานโดยการเชื่อมต่อ Nodes Events Functions และ Variables เข้าด้วยกันเป็นกราฟแบบกราฟิก ซึ่งจะช่วยให้นักออกแบบสามารถสร้างองค์ประกอบเกมที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดาย Blueprints มี สอง ประเภทหลักๆ ที่จะใช้งานบ่อยครั้งนั่นคือ Level Blueprint และ Blueprint Level Blueprint ใช้ในการควบคุมโปรเจกต์ต่างๆ ที่อยู่ใน map เช่นในที่นี้เราทำการวางหลอดแสงไฟ และเราจะเขียน Level Blueprint ให้เปลี่ยนสีของแสงเมื่อเริ่มเกมโดยมีตัวอ้างอิงเป็นหลอดแสงไฟที่เราเพิ่งวางไป Blueprint นั้นใช้ในการสร้างวัตถุที่มีปฏิสัมพันธ์ได้ในเกมเช่นประตูสวิตช์ไอเทมเก็บได้ มีความยืดหยุ่นสูงและครอบคลุมหลายด้านทั้งการสร้างระดับตัวละคร ยู ไอ และ component เกม ทำให้การสร้างเกมด้วย Unreal Engine เป็นเรื่องที่ง่ายและสนุกสนานมากขึ้น วิธีการสร้าง Blueprint นั้นให้คลิกขวาที่ Content Browser กดคลิก Blueprint Class จากนั้นให้เลือกประเภท Blueprint ที่ต้องการสร้างได้เลย ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างการสร้าง Blueprint Actor โดยทำระเบิดนับถอยหลัง สาม วินาทีแล้วจะโชว์เอฟเฟกต์ระเบิด อธิบาย Blueprint ของระเบิดในที่นี้เราได้ใช้ Event Begin Play เมื่อเริ่มเกมให้รอ สาม วินาที ก่อนที่จะเล่นเอฟเฟกต์ระเบิดและทำลายตัวเอง เสร็จแล้วให้ลากเอาระเบิด Actor Blueprint ที่สร้างขึ้นมาไปวางใน map และกดเริ่มเกมได้เลย สำหรับผู้สนใจเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถศึกษาจากตัวอย่างและบทเรียนเกี่ยวกับ Blueprints ได้จากเว็บไซต์ของ Unreal Engine ระบบ Blueprints ใน Engine Unreal จึงเปิดโอกาสให้นักออกแบบสามารถสร้างระบบต่างๆ ของเกมได้โดยตรงโดยไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ด